Lawabux ร้านบริการเติมเกมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกม Roblox เติม Robux ที่มีทั้งระบบ ID Pass และระบบเซิร์ฟเวอร์ VIP ฟาร์ม map gift item และยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเติมเกมออนไลน์จำหน่ายบัตรเติมเกม และ ID เกมอีกด้วยนะ หากสนใจสามารถเข้าได้ที่ลิงก์ใต้ล่าง description เลยนะ อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะ เอาแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมเลทูเดย์กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเลสกับในเกม Roblox ใน map Project Star นั่นเอง เราก็กลับมากันใน map Project Star กับความรู้กันอีกแล้วนั่นเองนะผมแล้วก็เป็นการรีวิวในส่วนของ Combat นะครับผมมันต้องเรียกว่า Combat Style แล้วกันCombat Style ของฝั่ง vampire นะครับผมไม่ว่าจะเป็น vampire wamuu แล้วก็ kar นะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิว 3 อย่างนี้นั่นเองเผื่อใครสนใจอยากลองเล่นอยากลองเอามาใช้ควบคู่กับ Stand ของคุณนะครับถ้าเกิดผมมีพูดผิดหรือพูดอะไรประการใดก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็เป็นแผลที่ปากอยู่นะก็กลับมากันอีกแล้วร้อนใน ก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผมอย่างแรกผมสิ่งที่เราจะรีวิวนี้ก็คือในส่วนของ vampire นั่นเองนะครับผม vampire ก็คือพลังของดีโอแล้วกันซึ่งที่เราจะได้ก็คือใช้หน้ากากตัวนี้ครับผมมันมืดมากเลยมองไม่เห็นเป็นหน้ากาก stone mask นะครับประมาณนี้นะนี่อันนี้นะผมจะ drop นี่นะครับมันจะหาเจอได้ตามพื้นก็มีนะครับผมวิธีใช้ได้ก็คือต้องเวล30เท่านั้นนะครับผมนี่นะครับจะมีคำว่า warning มันจะเตือนว่าคุณจะเปลี่ยนเป็น vampire แต่ต้องเลเวล30บวกนะถ้าเราใช้เสร็จเราก็จะเปลี่ยนเป็น vampire ครับผมแล้วเราก็ค่อยไปหาเซรุ่มเอานะต้องระวังเพราะว่า vampire เนี่ยจะมี passive ก็คือ regen เลือดเร็วนะครับเดี๋ยวจะลองให้ตีดูตีมา เนี่ยครับเลือดผมก็จะรีขึ้นมาแต่ตอนนี้โดน nerf ไปนิดนึงแต่ก็ยังพอรีขึ้นมาได้แล้วข้อเสียก็คือโดนแดดเผาได้นะครับผมอันนี้ในส่วนของ vampire นะครับประมาณนี้นะ skill ของ vampire ก็เดี๋ยวผมจะเปิด Combat Tree นะครับผม Combat Tree ตอนนี้ก็จะมีทั้งหมดประมาณ 4 อย่างครับซึ่งตอนแรกเราต้องอัพ Combat Knowledge ก็คือการเรียนรู้ก่อนมันก็จะทำให้เราสามารถต่อยกับเตะได้นะครับเราต้องเรียนรู้นี้ก่อนนะหลังจากนั้นนะครับผมเราก็ใช้0 point นะฮะเราก็จะได้การโจมตีธรรมดาอย่างนี้1 2 3 3ทีแล้วก็ฮิตละ 11.68 นะครับผมก็ตันแล้วนะ แล้วก็การคลิกอย่างนี้ครับผมฮึบ 18.69 ประมาณนี้ครับผมนี่คือท่าธรรมดาของมันนะครับผมอย่างต่อมา Combat Tree อันแรกครับผมในส่วนของท่ายิงลำแสงนะผม Space Ripper String Eye นะผมนั่นคือยิงเลเซอร์ออกจากตา6 point นะครับผม จะทำการยิงเลเซอร์ออกมาจากตาอย่างนี้ครับผมฮึบปิ้ว 28.04 damage นะครับอุ้ย กระเด็นเลยเหรอ ก็ประมาณนี้ครับผมนี่ก็คือท่าของมันนะครับผมผมจะลองยิงแบบเบาๆให้ดูนะฮะนี่นะนี่นะดูนะมันจะทำให้รอบทิวทัศน์เรามืดแป๊บหนึ่งนะฮะตอนเวลาเราใช้แล้วก็จะทำให้สว่างนี้ ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะมันก็จะยิงออกไปสว่างๆแล้วก็เป็นเส้นอย่างนี้ด้วยนะครับผมท่าต่อไปนะผมในส่วนของ ดูดเลือดแล้วกันเนาะ Blood Day นะฮะ6 point นะผมจะทำการยกมือขึ้นแล้วก็ดูดเลือดใส่ศัตรูอย่างนี้ครับผมอย่างนี้จึ๊บเราก็จะทำการดูดเลือดขึ้นมาทำ damage ด้วยแล้วก็เราได้เลือดด้วยนะครับประมาณนี้ซึ่งต้องใช้โดนนะฮะใช้โดนยากอยู่นะบางครั้งเราโดนตีโดนอะไรเงี้ยมันก็ขัดได้เหมือนกันนะครับผมจะลองให้เขาตีเราผมจะดูดนะฮะเราสักครู่อ่ะตีมา เนี่ยครับผมเห็นปะผมกด skill ไปแล้วผมก็ดูดไม่ติดนะครับนี่คือโดนขัดได้ต้องระวังนิดนึงนะครับผมแล้วท่าสุดท้ายผมก็คือ vaporization freezing นะครับผมเป็นท่าแช่แข็งนะผมทำการจับศัตรูแล้วแช่แข็งนี้ครับผมปึ๊บ 28.04 damage จับศัตรูแช่แข็งแบบแป๊บเดียวแล้วก็ทำ damage มากกว่านะครับโอเคก็ skill ก็สามารถโดนขัดได้เช่นกันนะครับผมแบบเดียวกับในตัวนั้นเลยนะเพราะว่าถ้าเราโดนตีพอดีเราก็จะโดนขัดได้เหมือนกันนะครับผมอ้าวโวยเป็นบอสเกิดแม่นี่ก็คือ skill ทั้งหมดของมันนะครับผมของแวมไพร์นะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปกันเลยครับผมอย่างต่อไปเนี่ยก็คือในส่วนของ wamuu นะครับผม wamuu ก็คือเขาตัวนี้ นี่นะเห็นเขาไหมอาจจะมองยากนิดนึงนะฮะผมจะพยายามอยู่ใกล้ๆอย่างนี้อันนี้คือหน้ากากนะทุกคน อันนี้คือเขานะครับผมเขา wamuu ซึ่งจะหา drop จากบอส wamuu มันก็ไปสุ่ม spin นะครับผมซึ่งวิธีใช้ก็คือกดใช้ไปแล้วหาได้ยากมากนะฮะแล้วก็เลเวลต้อง60นะครับถึงจะใช้ได้นะแน่นอนครับว่า wamuu เนี่ยก็มีข้อดีเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมา wamuu ให้สักครู่ลองสักครู่ปุ๊บ ผมก็จะเดท โอเคเดี๋ยวก็รอเกิดปุ๊บ คนที่เป็น wamuu นะครับจะมาเกิดที่เกลรูหรือคือที่เกิดบอส wamuu นั่นแหละครับผมก็คือตรงนี้นะ ตรงนี้นะผมที่เกิดมันนะครับเราจะไปทีละส่วนนะครับผม wamuu นะครับผมเรามาอัพกันก่อนเลย Combat Tree อัพอันแรก Combat Knowledge นะผมก็ใช้0 Ability นะฮะผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินมาถึงจุดนั้นก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนเดินถึงแล้วกันนะโอเคนะผมเดี๋ยวเรามารีวิวในส่วนแรกนะผมก็คือการอัปเกรดธรรมดานะฮะก็จะได้ Life Punch มาอย่างนี้ นี่ครับผม1 2 3 14.02 damage นะครับผมอันนี้คือเวล100แล้วนะนี่คือ damage การชกธรรมดาแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู passive ของ wamuu นะผมมาลองต่อยมาต่อยมา wamuu เหมือนจะรีเลือดได้ช้ากว่าแวมไพร์นะครับเมื่อกี้ผมรู้สึกนะเนี่ยมันจะดูช้าๆกว่าแต่ก็ยังเร็วกว่ามนุษย์นะแต่ก็ดูช้ากว่าแวมไพร์นิดนึงนะครับแล้วก็สามารถเดินกลางแดดได้นะครับของพลังของ wamuu นะ มันเดินกลางแดดได้ผมได้ลองมาแล้วไม่รู้ว่าเกมเขาจะปรับออกหรือยังเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูตอนเช้าอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเอาไว้ขึ้นเป็นทีหลังนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูท่าต่อไปกันเลยนะครับผม จะเอาไปให้หมดเลยนะเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะใช้เยอะมากนะฮะใช้พอเยอะมากโอเคเรามาดูกันว่าท่าแรกของ wamuu นะครับผมก็คือในส่วนของ Divine Sandstorm Divine Sandstorm นะครับผมก็เป็นในส่วนของท่าด้านขวานี่ครับผม8 point นะผมจะทำการสร้างทอร์นาโดลงมือ2ท่านะครับอย่างนี้นะ ปึ๊บ ทำ damage 1.4 รัวๆนะครับแล้วทำการผลักศัตรูออกนะครับอย่างนี้นะ แต่เราจะเดินไม่ได้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวจะลองใช้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมมาเราสักครู่มานี่ครับ ปึ๊บอย่างนี้นะครับผม มือดานะอย่างนี้นะครับผม ถ้าต่อมาผมโพนดิวนะผมก็คือเขานะครับผมซึ่งใช้6 point ในการอัพนะครับนี่ผมจะทำให้ดูนะครับจะเป็นการใช้เขาบนหัวเราเนี่ยครับผมโจมตีไปข้างหน้าอย่างนี้ครับผม 14.2 damage เอาเขางัดขึ้นนะครับ cooldown ก็นานมากแต่ละท่าของตอนนี้คือมันนานเพราะว่ามันมีเยอะนะครับผมเดี๋ยวเราข้ามไปท่าต่อไปเลยนะครับผมท่าต่อไป Twister นะผม Twister เนี่ยจะใช้ท่าอัพอยู่ที่10 point นะครับแล้วก็จะอัพเป็นขั้นต่อไปได้12 point นะครับผมเดี๋ยวเราไป10 point ก่อน Twister ปุ๊บจะทำการสร้างพายุ 2.71 damage แล้วยกศัตรูขึ้นไปนะครับอย่างนี้นะค่อนข้างใช้ได้ดีมากเป็นท่าที่บอส wamuu ใช้บ่อยนะครับผมโอเคต่อไปนะผมอัพขั้นต่อไปนะผมพัฒนาเป็น Hurricane Thrust 12 point นะครับผม ผมจะลองใช้ดูปึ๊บจะเป็นการพุ่งมาจะกระแทกนี้ผม 18.69 damage ใช้ได้ดีมากผมบอกเลยท่านี้คือมันจะพุ่งมาใส่ศัตรูได้บ่อยๆ skill ค่อนข้างใช้ได้นี่คือโฮนดิวรอบนึงนะฮะผมจะ replay โดน heal นะปึ๊บอย่างนี้ครับผมปึ๊บ โอเคแล้วก็ cooldown ไวมากเลยนะ Hurricane Thrust จะพุ่งอย่างนี้ครับผมนี่ แบบไม่มีให้คนเห็นนะจะประมาณนี้โอเคแล้วถ้าสุดท้ายผม Wind Mode หรือก็คือ Wind Mode นะครับผมเป็นลมร่างของลมนะครับผม เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเลยครับอย่างนี้ ตรงนี้นะครับ10 20 point นะครับแล้วอยากอัพให้มันนานกว่านี้ก็ต้องอัพอีก35 point เป็น55 point นั่นเองนะครับ skill มันก็คือ ผมจะลองใช้เป็นตัวอย่างก็คืออย่างเช่น เอาไว้กด Z จะเปลี่ยนตัวเองเป็นลมแล้วก็เคลื่อนที่เร็วขึ้นนะครับ อย่างนี้คือไม่มีใครเห็นนะ จะเห็นเราเห็นแค่รอยเท้าตัวเองแต่คนอื่นจะมองไม่เห็นนะครับผม อย่างนี้นะ แต่ก็ยังโดนตีและโดน bot ตามมาฆ่าได้อยู่บางครั้ง ถ้า bot มันล็อกเป้าเห็นแล้วใช้ได้นานอยู่นะผมว่า นี่กลับมาละนี่คือ skill ทั้งหมดของ wamuu นะครับผมมาค่อนข้างใช้ได้ดีมากเลยนะครับผมบอกเลยเดี๋ยวผม จะเดินไปตรงร้านเก็บของแล้วกันนะครับผมไปเดี๋ยวไปเจอกันตอนร้านเก็บของนะครับเพื่อเปลี่ยนไปทางอื่นโอเคเรามาถึงร้านตรงนี้นะผมเดี๋ยวเราจะลองเดินดูนะครับว่าโดนแดดได้ไหมนะนี่ไงแดดมาแล้วผมจะกระโดดกระโดดนะครับ นี่นะครับเห็นปะผมก็คือผมโดนแดดอยู่นะ อันนี้คือเรียกว่าโดนแดดนะฮะผมยืนเลยนี่ คือเราจะโดนแดดได้ไม่เป็นไรนะครับผมนี่ค่อนข้างเฟี้ยวมากเดี๋ยวผมเก็บไปเลยแล้วกันนะอย่างต่อมานะผมก็คือในส่วนของเลดเอจาก็คือ kar นั่นเองนะผมค่อนข้างหายากโอกาส drop แค่1นะครับน้อยกว่าเขาอีกแต่ค่อนข้างที่จะใช้ได้ดีนะผมว่าผมจะลองใช้ดูต้องเลเวล60นะครับผมในการใช้เหมือนเดิมนะครับผมเลดเอจาเพื่อเป็น kar ผมจะใช้เลย ฮึบ เออเออนี่คือออร่าของการเป็นนะครับผมเกิดตรงจุดเกิดตรงจุดเกิดมนุษย์นะครับดูนะครับทุกคนดูตรงมือดิพอเราถืออ๋อหุ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวแค่ท่าธรรมดาก็เฟี้ยวแล้วอ่ะโอ้ถือว่าใช้ได้นะทุกคนนี่แต่แล้วก็เหมือนมีท่าต่อยมาให้เริ่มต้นเลยนะผมจะลองอัพไปก่อนนะผมจะให้ดูแอนิเมชันนะครับผมอีกรอบหนึ่งนี่ก็คือธรรมดานะครับเป็นอย่างนี้นะพอเปิดอาวุธหรือถือ combat เขาจะเป็นอย่างนี้ฮึบ นี่ โคตรเฟี้ยวอ่ะมันแบบเข้าออกมาอย่างนี้เลยอ่ะเออมันเข้าออกมาแบบปุ๊บปุ๊บเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวการโจมตีธรรมดาประมาณนี้ครับผม1 2 3 1 2 3 damage จะแค่ 9.35 นะครับแต่ก็ค่อนข้างรัวอยู่นะโอเคท่าแรกครับผม b r a n c Bone Blade Slash นะครับผมค่อนข้างชื่อที่จะยาวมากเจ็บฟันผมเอ้ยเจ็บปากผมเลย b r a n 16 point นะครับผมโอเคปะผมจะลองใช้ดูนะครับเหมือนผมอัพสุดแล้วก็ยังมีคำว่าล็อกอยู่นะไม่รู้เกิดจากอะไรนะครับเหมือนจะเป็นท่าระยะประชิดนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองใหม่นะครับมา ฮึบ อย่างนี้ครับผมเป็นการฟัน 21.03 damage ก็ค่อนข้างดีนะ damage แรงแล้วก็โดนแดดได้ด้วยเดี๋ยวลองให้เขาตีแล้วหนึ่งก็เช็ค passive นะครับผมตีหน่อย รีเลือดเร็วอยู่นะครับเร็วพอแวมไพร์เลยใช้ได้ดี มาต่อไปตัว E นะผม Light Mode นะครับ Light Mode เนี่ย จะใช้ 24 point ในการอัพนะครับผมจะช่วย Your Bone Blade Power Making them Shiny ผมจะลองใช้ดูปึ๊บ เหมือนจะเคลือบดาบนะครับผมจะลองตีธรรมดา เหมือน damage จะแรงขึ้นนะใช่ครับ damage ทุกท่าแรงขึ้นหมดเลยโอ้ โอ้แล้วก็เท่ด้วยออร่าอย่างเท่โคตรเท่ทุกคนเป็นออร่าสีสวยมากแต่ cooldown นานอยู่นะครับผมมาเดี๋ยวเราไปท่าต่อไปเลยครับผมเปิดเดินใช้6 point นะครับผมในการไอ้นี่ก็เป็นเหมือนเดิมครับดูดเลือดดูดเลือดรอบ 2.34 โอ้นานี้โอเคท่าต่อมานะผม Harvard Dash นะครับผม Harvard Dash นะผมจะใช้ค่าในการอัพอยู่ที่ 12 point นะผมจะทำการ dash ไปข้างหน้าแล้วก็ knocking back anyone นะครับมาจะลองดู ฮึบ เหมือนจะทำ damage 14.02 แล้วก็ knock back นะครับผมประมาณนี้นะ นี่ก็คือท่าแต่ท่าสุดท้ายครับ Multi Brilliant Bone นะผมก็คืออัพตรงนี้นะครับผม 20 point นะครับมาเดี๋ยวผมจะลองมันไม่รู้ว่าเป็นท่าสุดท้ายจริงหรอนะตัว Z นะครับผมมา จะฟันรัวๆ 7.01 damage นะครับผม เฮ้ย ทุกคน เมื่อกี้เป็นท่าลึกลับครับผมกดได้ด้วยทั้งที่มาเขียนล็อก <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูท่าต่อไปนะครับผมก็คือในส่วนของตัวสุดท้ายตรงนี้ครับผม Super Charge Kick นะครับผมซึ่งมันไม่ขึ้นบอกเลยครับว่าใช้ยังไงแต่ว่าตัว C นะผมจะเป็นการใช้ผมจะลองกดนะอย่างนี้ครับชาร์จแล้วเตะอย่างนี้ครับ 23.36 damage ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์มากเลยนะ Super Charge เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองรอบนึงครับต้องอัพก่อนนะ อย่างนี้ครับผม ปึ๊บนี่เห็นไหม ก็นี่ก็คือ skill ทั้งหมดของฝั่งแวมไพร์ทั้งหมดเลยนะผมก็ผมรู้สึกว่าผมถูกใจอันนี้ไหมมันเท่ดีค่อนข้างใช้ได้นะครับผมก็ใครอยากลองหาก็ลองมาทำกันได้นะผมแล้วถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ทีละส่วนนะครับอะไรหาข้อมูลได้ผมจะรีบเอามาลงให้นะครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนさよなら goodbye สลายอยู่ครับแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็วครับ
ろよ。お家の中身は私だけの秘密の楽園。部屋着に着替えて YouTube BGM にカップラーメン食べてイベント走り切るんだ。お風呂に入って尺数えて。